จะเข้าในสู่ของทฤษฎีสามสบายก็คือปัจจัยที่1ฟังสบายหู pleasant to ear เราจะมีวิธีการปรับการพูดเบื้องต้นอย่างไรให้คนฟังเราก็บอกว่าฟังและสบายหูไม่เคืองหูไม่ขัดหูไม่แสลงหู มีปัจจัยในการพัฒนา4ปัจจัยใหญ่ด้วยกันครับก็คือ เชื่อคำสอนพระศาสดาปรับปรุงถ้อยคำภาษาพัฒนาการใช้เสียงและเรียบเรียงจังหวะ นี่คือ4ปัจจัยที่จะพัฒนาให้เราพูดกับใครแล้วเขาบอกว่าฟังสบายหู ดูปัจจัย1ก่อนนะครับ ปัจจัยแรกคือเชื่อคำสอนพระศาสดา นี่เป็นปัจจัยที่มีความสำคัญที่สุดที่ผมจะต้องพูดอันดับที่1ขอย้ำว่าเป็นปัจจัยที่มีความสำคัญที่สุด ย้ำอีกครั้งเป็นครั้งที่3ว่าเป็นปัจจัยที่มีความสำคัญที่สุด ผมย้ำให้ท่านฟัง3ครั้งแสดงว่าไม่ธรรมดาใช่ไหม ใช่ไหมครับ แต่กำลังจะบอกด้วยประโยคที่4ว่าแต่เป็นปัจจัยที่ถูกลืมมากที่สุดในชีวิตมนุษย์ยุคปัจจุบัน คำถามที่น่าจะถามในใจเราก็คือมันเกิดอะไรขึ้นกับคนยุคปัจจุบันทำไมจึงกล้าลืมสิ่งสำคัญที่สุดในชีวิตของตนเองไป ตอบสั้นๆง่ายๆครับว่าคนยุคปัจจุบันนี้ส่วนมาก ไม่เชื่อคำสอนพระพุทธเจ้า ไม่เชื่อคำสอนพระศาสดาขอย้ำเป็นกรณีพิเศษสำหรับชาวพุทธนะครับ ชาวพุทธส่วนมากในปัจจุบันนี้ไม่เชื่อคำสอนพระพุทธเจ้า ย้ำชาวพุทธส่วนมากในปัจจุบันนี้ไม่เชื่อคำสอนพระพุทธเจ้า ย้ำอีกครั้งเป็นครั้งที่3ชาวพุทธส่วนมากในปัจจุบันนี้ไม่เชื่อคำสอนพระพุทธเจ้า ชาวพุทธทั้งหมดในห้องนี้ผมยังไม่แน่ใจเลยว่าจะมีถึง5คนหรือเปล่าที่เชื่อพระพุทธเจ้าจริงๆขอย้ำว่าเชื่อคือเชื่อนะครับ ถ้าเชื่อบ้างไม่เชื่อบ้างอย่ามาบอกเชื่อนะ เช่นพระพุทธเจ้าตรัสว่าทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วถ้าเชื่อตั้งใจทำดีละชั่วตลอดชีวิตใช่ไหม ใช่เปล่า แต่ถ้ามานั่งลังเลสงสัยในใจขนาดใดแม้แต่วินาทีเดียวว่าทำดีได้ดีจริงหรือเปล่าวะ ทำไมชั่วชั่วได้ดีมีเยอะวะ ไม่กูทำดีคนไม่เห็นความดีกูบ้างเลยวะถ้าคิดแบบนี้แม้แต่วินาทีเดียวอย่ามาบอกว่าเชื่อนะครับ แล้วผมถามตรงๆนะ คนพุทธส่วนมากลังเลแบบนี้ทั้งนั้นใช่ไหม ทำไมถึงลังเลทราบไหมครับ ที่ลังเลเพราะวินิจฉัยมันเสีย วินิจฉัยคนปัจจุบันเสียเสียยังไงฟังดีๆนะฮะ พระพุทธเจ้าตรัสว่าทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่ว แต่คนปัจจุบันไปตีความด้วยปัญญาน้อยๆของตัวเองแล้วก็สรุปเอาว่าทำดีต้องได้สองขั้น ทำดีต้องได้เงินเดือนขึ้นทำดีต้องมีคนชม เมื่อไม่ได้สิ่งที่ตัวเองคาดหวังไว้ก็มักจะบอกว่ากูทำดีไม่เห็นได้ดีสักที ไม่เห็นได้สองขั้นสักทีไหนหัวหน้าบอกไหนพระพุทธเจ้าบอกสอนทำดีได้ดีไงอย่าคิดอย่างนี้จะตกนรกเอา พระพุทธเจ้าตรัสว่าทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่ว ทำดีก็ได้ดีครับพระพุทธเจ้าไม่ได้ตรัสนะครับว่าทำดีได้สองขั้น พระพุทธองค์ไม่ทรงสอนนะครับว่าทำดีจะมีคนชมพระองค์ตรัสว่าทำดีต้องได้ดีครับ ซึ่งไอ้คำว่าดีเนี่ยที่ได้เนี่ยมันเจ๋งกว่าเงินมันเจ๋งกว่าขั้นครับ